ิฟัตเทเจตนะก็คือสิฟัตออกลัสนะถูกย่างใ้ทำนี่คือเพื่อความพอใจของอัลลอฮฺุตานะเพียงประการเดียว <c oughs> สิฟัตออคลัสนี่เป็นสาเหตุที่จะทำให้อามันของเราทั้งหมดนี้ยังคงเลือเป็นของเราแต่ถ้าหากว่าไม่มีความเอคลัสนี่มันไม่แฉ่เพียงสิ่งที่เราทำมันไม่เลือกให้กับเราเพียงอย่างเดียวแต่ทําให้เรานั้นถูกท,ทุกที่เจ็บปวดจากความไม่เอกลัสในการปฏิบัติการงานเราอัลลอฮ ความดีแต่เราทํากระทกถุมทีหนึ่งแล้วทกทุกทีหนึ่งแล้วทกลงโทษทิ้งแล้วด้วยส่เฮตการงานแต่เราทําไม่มีความอิคลัสคนอิคลัสนี้บรรพฤษแขวงื่องไม่ที่เราจีโรจักคนแต่มีสิฟัิอิคลัสนี้ก็คือทึงถึงแม้คนคนนั้นจะเป็นผู้นําเป็นอามรเป็นผู้รับผิดชอบเหมือนนึ่งมาได้แต่ทกถักทกเบรกทกหวาทกเบตอนหน้าคนแต่ว่าคนคนนี้ก็จะไม่หยุด จากการทำงานเในหน้าเที่แต่เขาได้โทษรรับพิเศเมาไว <c oughs> นะ้ไม่ถอยน่ะไม่สะดุดนะ่ะไม่ลบลั่ไม่เกาห้านะ่ะการถักทวงจากคนเอิ้นแต่ว่านำการถักทวงจากคนเอิ้นนี่มาเป็นการอิสลามในการทำงานการอิสลามในการใช้ชีวิตของเขานั่นแหละคือคนจะมีอิสลามมีอิคลาสในการทำงานขวลดิบอวลิด ขหลิด b i นวะลิดนี่ท่านนบีสัลลัลลอฮุอะลัยยุสัลลัมได้ให้ใช้ยากับท่านนี่ก็คือไซฟุลลนะเป็นดาบของอัลลอฮ์ดังนั้นขหลิด b i นวะลิดนี่เรียกว่ Freiheit, าในยุคของท่านนบีสัลลัลลอฮุอะลัยยุสัลลัมนี่ก็คือเป็นแม่ทัพในการทำสงครามนี่ได้รับชัยชนะมาตลอดได้รับชัยชนะแต่ละสงครามแต่ละสงครามในยุคของท่านนบีสัลลัลลอฮุอะลัยยุสัลลัมเลยก็มาถึงในยุคของท่านอูบะกะสิดดิก รอเดียลลอฮอวานูก็คือเป็นนามิตรเป็นแม้ทัพนำกองทัพอะไรก็ได้รับชัยชนะไล่ต่อไล่ครังจนกระทั่งมาถึงในยุคของธนูมาร์รอเดียลลอฮอวานู like. ในสงครามรั้งนึ่งก็ธนูมาร์รอเดียลลอฮอวานูก็ได้ตัดสินให้อลิศบินวลิดนี่แหละเป็นแม่ทับนำกองทัพหนึ่งออกไปและกาหลัางจากหลบไปสักพักธนูมาร์รอเดียลลอฮอวานูก็ได้เขียนจดไมยไปให้กับคอลิศบินวลิดนี่คือจีบอกว่า การตรวจสอบจากอลอโฮแตาลาในเรื่องของความเบี้ยคลัสนี้ก็มันจะมีอยู่ตลอดเรื่อยๆไปเพราะสิ่งเหล่านี้มันมีมากกับบรรดาสาบว่าคือคนทด่ททำงานดาว่าอะไรก็ยกเรามันก็ต้องมีการตรวจสอบเหล่านี้เกิดขึ้นเ่นกันดังนั้นเราจะไม่พ่อนหรอจากการตรวจสอบเหล่านี้เราจะต้องพบนะลองกับหลังจากเถจดไหมใบนั้นไปถึงกับคอลิกเป็นวลิตลังจากเถอ่านในจดหมายนั้นบอกว่าวันนี้นั้นคือเจ้านั้นทกรดจากการเป็นนาเมนเลยให้คนนู้นเหล่าเป็นนามมนเอาถงไว้ให้คนนู้น เป็นองค์ลังจากแต่ข้าริป็นวลิดแต่อัน <c oughs> จดหมยจากอุมารบิลขัตอบรอดิอัลลอฮฺอา,านุหนี่แ็เล่งว่าไม่มีอะไรเลยไม่บอกว่าขับบันนี้ไม่เอาเลยเลยลบเดียววานไม่เอาเลยเลยขับบันนี้นะไม่มีไม่มีพัน,นั้นกกเลงว่าหลังจากแต่อ่านจดหมยก็พาธงไปให้คนเถิดธนุมา,า,ลลา,าติเราเดียวเราอนุตัดสินให้เป็นนรมิตต่อไปเลยครับทำงานย่างเต็มเทเมื่อนเดนะตอนเป็นนรมิตเลยรลบย่างเต็มเทผงเขาไปครั้งหน้า แต่ว่นนั้นเลยในเช้าวนนในสถานะถ้าเ,เป็นคนถั่วไปเป็นคนมุสลิมถั่วไปเป็นลกกองทัพเป็นลกทหารเป็นไพรพนถั่วไปไม่เกี่ยวว่าจะได้เป็นนามิดไม่เกี่ยวว่าจะได้เป็นใครแต่ว่าเหมือหัวใจมีความอิคลัสมีความบริสุทธิ์ใจทำเพือ่ออัลลอฮ์แสดงว่าเหมือนหนึ่งเหมือนได้เดือดุกเบรกเหมือนหนึ่งเหมือนได้เดือดรุกรัดจากการเป็นนามิตรก็ไม่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งเดี๋ยวจะส่งผลในเขานั้นถอดถอยออกจากงานแต่เ,เขากําลังทําโยกเพราะว่า คนจะมีความเอคลัสนี้การงานของเขาเขาทำเพื่ออั Allah <c oughs> อย่ารอฉันออกหกเดือนออกเพื่ออัล l l a ์ปีหกเดือนออกเซเด็จถูกปีเพื่ออัล l l a ์น่ะเซเด็จถูกปีเพื่ออัล l l a h แปดชั่วโมงทุกวันเพื่ออั a ล l a h สิบวันทุกเดือนทำเพื่ออ a l ล a h หัวใาล่ะน่ะเรื่องกันน่ะรับผิดชอบบนงานกันรับผิดชอบบนหน้าที่ตรงไหนตรงไหนทั้งหมดแต่เขาได้ตัดสินในกับฉันทั้งหมดทำเพื่ออัล l l a ์ถ้าหากมีใครมาจักทวงว่าตรงนี้ผิดไม่ท้อย หรือว่าเขาปลดจกากกันเป็นนาเมีนปลดจกากกันเป็นผู้นำก็คือไม่โหวไม่กรดเลยก็ไม่ใช่วะเราไปอยู่บ้านที่ว่าอย่างนั้นเลยไม่มีวันนั้นถ้าหาว่าคนจะมีความมีคลาสนี้เขาจะยืนยัดบนหน้าที่บนงานเด็กเขาทำเพราะงานเด็กเขาทำทำเพื่อความพอใจของออ,งอุรถฐานะ